วันนี้จะมาทำอธิบายการซ่อมหลังคานะครับ โดยการใช้อะคริลิกหลังคานะครับ เนื่องจากส่วนใหญ่หัวของหลังคานะครับ ที่มีการเชื่อมต่อมักจะมีรอยรั่วซึมนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ จะมีรอยรั่วซึมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการทำความสะอาดด้วยแปรงอันนี้ครับ ได้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระดับหนึ่ง หลังจากที่ทิ้งผิวไว้แห้งนะครับ ก็สังเกตนะครับจะเห็นรอย เดี๋ยวเราจะใช้อะคริลิกเก็บงานนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึม นี่ก็คืออะคริลิกหลังคานะครับ ซึ่งก็ใช้แปรงแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ ทา สังเกตนะครับ แล้วก็ทาไปเลยนะครับ หนาๆนะครับ ปาดไปเรื่อยๆนะครับ โดยสำคัญเฉพาะช่วงรอยต่อนะครับ เจิมไปเลยครับหนักๆ ในการทานะครับ ควรทา2แนวครับ แนวขวางและแนวตั้งนะครับ ปาดไปมานะครับ เพื่อจะได้สามารถเขาเรียกว่าซึมเป็นแนวของ ตาข่าย สี่เหลี่ยมได้อย่างทั่วถึงกันนะครับ ควรทาทั้งสองรูปแบบนะครับ ขวางแล้วก็แนวนี้ด้วยนะครับ สลับไปมานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากทาไปรอบแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาซ้ำรอบที่2นะครับ หลังจากที่ ทิ้งไว้ให้แห้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผิวสัมผัสแห้งไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเก็บรอบที่2นะครับ เพื่อให้เกิดความหนาขึ้นของชั้นฟิล์มนะครับ การทาซ้ำรอบที่2นะครับ ทาแบบเดิมนะครับ ทาไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ำในรอบที่2นะครับ เพื่อให้เกิดความหนา ของอะคริลิกที่เราทาไปนะครับ เพื่อจะได้ป้องกันการรั่วซึม ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทาซ้ำไปเรื่อยๆนะครับตลอดแนว แต่นี้ผมต้องขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากอยู่บนหลังคาคนเดียว ตอนนี้ก็ได้ทำการทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังคา ยาวตลอดแนว หลังจากที่ทาอะคริลิกหลังคานะครับ หรือ roof shield นะครับ เรียบร้อย 2 รอบ ผลงานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ บริเวณจุดที่เราทา แต่การทาอะคริลิกหลังคาสามารถ ช่วยป้องกันการรั่วซึมได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะอายุการใช้งานจะอยู่ได้ประมาณสัก 2 ปีได้นะครับ ก็จะเกิด เขาเรียกว่าเกิดการแคร็กกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการรั่วซึมต่อ เราก็ต้องขึ้นมา ทาซ้ำอีกครั้งนะครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการเปลี่ยน หลบหลังคาใหม่นะครับ หรือรื้อหลังคาใหม่นะครับ